สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เหมือนเช่นเคยมากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีโทรศัพท์ รุ่นหนึ่งนะครับเพิ่งได้มาใหม่นะฮะ <coughs> จะมาพูดถึงกันนะครับก็คือ Sony Xperia XA นะครับผม ราคานะครับไม่เกิน 8,000 บาท นะครับ ซื้อมาทดแทน เครื่องเก่านะครับที่ใช้มานานมากแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะ นี่นะครับผม ขอบจอค่อนข้างบางมาก เครื่องจะทรงออกแนวทรงยาวหน่อยนะครับ ทรงสูงหน่อย ผอมสูงนะครับ <coughs> นะฮะ มี NFC ด้วยนะครับ ตรงนี้ นะครับ รองรับ 2 ซิม ใส่ Memory Card ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ <coughs> ไปดูเครื่องกันเลยนะ หน้าจอก็ประมาณ 5 นิ้ว ความละเอียดระดับ HD นะครับ ยังไม่ Full HD นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยธรรมดามากเลย เหมือนโทรศัพท์ทั่วๆไป ไม่มีอะไรหวือหวาเหมือนSamsung Oppo เนี่ย แบ่ง 2 หน้าจอเลยเนี่ย รุ่นนี้คงไม่มี นะ ก็คือธรรมดาทั่วๆไปใช้งานได้ค่อนข้างรวดเร็ว รอมก็ลื่นดีนะ <coughs> แต่ข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็คือลำโพงค่อนข้างเบา สู้ Samsung ไม่ได้เลย สู้ยี่ห้อไหนไม่ได้สักยี่ห้อ นะครับลำโพงเบามากนะครับ ก็ข้อดีของมันเนี่ยก็คือเรื่องกล้องถ่ายภาพนะครับผม เรื่องกล้องถ่ายภาพ นี่กล้องถ่ายภาพนะครับผม ถ้าเป็นการถ่ายวิดีโอก็จะจับโฟกัสอ๋อนี่กล้องหน้า สำหรับกล้องหน้าหลังนะ ถ้าเป็นการถ่ายวิดีโอนะ จะจับโฟกัสค่อนข้างเร็วนะครับผม เห็นไหม นะครับผม โฟกัสค่อนข้างเร็วทีเดียวนะครับผม ใช้ได้นะฮะ ส่วนการถ่ายภาพ นะครับ เราสามารถแตะโฟกัสได้ตามปกติเหมือนรุ่นอื่นๆทั่วไป นะครับ แตะหรือการโฟกัสเนี่ยเราคล้ายๆกล้อง compact นะครับผมเนี่ยกดตรงนี้กดเบาๆ กดเบาๆเพื่อโฟกัสกดเบาๆเบาๆเพื่อโฟกัส กดเพิ่มอีกระดับหนึ่งเพื่อจับภาพ เบาๆเพื่อโฟกัสนะ เบาๆครับเพื่อโฟกัส กดแรงอีกทีปุ๊บเพื่อจับภาพ นี่ข้อดีของตัวนี้ นะ แล้วก็การแต่งภาพในเครื่องก็ค่อนข้างทำได้ดีเลย นะ การแต่งภาพเนี่ยเปิดอัลบั้มมาปุ๊บ ลองเลือกรูปสักรูปหนึ่ง นะครับ เลือกเป็น Photo Editor นะครับผม เนี่ยมันจะมีมาให้หลากหลายนะ ให้เลือก เยอะเลยทีเดียวแต่งได้เยอะเลย นะครับ ถ้าไม่พอใจก็ปรับเองได้ ตรงนี้เป็นใส่กรอบ ตรงนี้เป็น crop อะไรก็ว่าไป บวกลบแสงนะต่างๆ exposure ดึงลงดึงขึ้นเลยเนี่ยนะ แก้ได้หลายอย่าง นะครับ Vintage Contrast Highlight Vibrance Saturation อ๋อ ลืมไปนะครับ รุ่นนี้เนี่ยมีการถ่ายภาพเนี่ยมีข้อดีก็คือ สามารถที่จะ smile shutter นะ ยิ้ม ยิ้มแล้วก็จับภาพได้ด้วยนะ จะลองยังไงดี ลองยิ้มเองคนเดียวก็ได้ Smile shutter <clears throat> small smile ก็จับได้เลยนะ มีให้เลือกนะครับว่ายิ้มน้อยยิ้มกว้างยิ้มใหญ่นะ เราก็เลือก เอาละยิ้ม เอาใหม่ครับ จับภาพไป มาดู นี่นะครับ ภาพยิ้ม นี่ขนาดแสงมืดๆอย่างนี้ก็ยังตรวจสอบได้นะครับผม โอเค ก็มีเท่านี้ครับ